วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสาม นาทีตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย หนึ่ง ชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังมหาศาลาประชาชน ส่งร่วมงานถวายพระกยาหารค่ำอย่างเป็นทางการ ซึ่งรัฐบาลจีน โดยนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน จัดถวายในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายซุนเหวยตง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาชนจีน รอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ มหาศาลาประชาชนก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง เพื่อฉลองวาระครบ สิบ ปี การสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน เป็นสถานที่ที่ผู้นำจีนใช้ในการต้อนรับ จัดประชุมหารือ และเลี้ยงรับรองพระประมุข ประมุข หัวหน้ารัฐบาล และผู้แทนระดับสูงจากต่างประเทศ เมื่อมีการเสด็จพระราชดำเนิน หรือเดินทางเยือน สาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาสิบห้า นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยัง อนุสาวรีย์วีรชนจัตุรัสเทียนอันเหมิน โดยมีนายซุนเหวยตง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาชนจีน นายเหวินเซียน รองนายกเทศมนตรีกรุงปักกิ่ง พลตรีเหลียงเฟิง รองผู้บัญชาการกองทหารรักษาการกรุงปักกิ่ง รอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จโอกาสนี้ประทับยืนหน้าพวงมาลาเพื่อทรงรับการถวายความเคารพจากนายทหารจีนผู้เชิญพวงมาลา จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระดำเนินขึ้นไปยังฐานอนุสาวรีย์วีรชน ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลา จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงคำนับและประทับยืนสงบนิ่งไว้อาลัยแก่วีรชน ซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติสำหรับพระประมุข ประมุข หัวหน้ารัฐบาล และคณะผู้แทนต่างประเทศระดับสูงที่เสด็จพระราชดำเนินหรือเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ อนุสาวรีย์วีรชนเป็นอนุสรณ์สถานแห่งชาติของสาธารณรัฐประชาชนจีน ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของจัตุรัสเทียนอันเหมิน ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด เพื่ออุทิศแด่วีรชนที่สละชีวิตในการต่อสู้เพื่อชาติในหลายเหตุการณ์ที่สำคัญของจีน ด้านหน้าจารึกข้อความภาษาจีน เหรินหมินอิงสงหยงฉุยปู้ซิว สลักจากลายมือของนายเหมาเจ๋อตง อดีตประธานพรรคคอมมิวนิสต์จีน และผู้ก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีน มีความหมายถึงเกียรติยศชั่วนิรันดร์จงมีแด่วีรชน ด้านหลังมีจารึกข้อความสดุดีวีรชนที่สลักจากลายมือของนายโจเอินไหล อดีตนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาชนจีน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดหลิงกวงวัดเก่าแก่ในกรุงปักกิ่งอายุกว่า หนึ่งพัน ปีตลอดสองข้างทางมีพุทธศาสนิกชนชาวจีนรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จวงดนตรีพื้นบ้านบรรเลงเพลงจีน เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงมีพระมหาคณาจารย์หยวนเจ๋ประธานพุทธสมาคมจีนเทียบเท่าสมเด็จพระสังฆราชของไทยพระอาจารย์ฉางจ้างเจ้าอาวาสวัดหลิงกวงรอรับเสด็จพร้อมด้วยบุคคลสำคัญและพุทธศาสนิกชนชาวจีน ในการนี้เสด็จพระราชดำเนินไปยังวิหารหยวนทงทรงพระดำเนินเวียนขวาไปทรงสักการะพระพุทธรูปพระศากยมุนีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายต้นไม้ทองต้นไม้เงินและดอกไม้ธูปเทียนแพบนโต๊ะหน้าแท่นบูชาพระพุทธรูปพระศากยมุนี จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธรูปพระศากยมุนีซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่เนื้อโลหะลงรักปิดทองพุทธศิลป์ไทยยุคสุโขทัยซึ่งสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบแปดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ได้ประทานมาประดิษฐานที่วัดหลิงกวงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสามปัจจุบันเป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนชาวจีนและชาวต่างประเทศที่เดินทางมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วณวัดหลิงกวง ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังวิหารชั้นล่างขององค์พระมหาเจดีย์ทรงสักการะพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระเขี้ยวแก้วขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งมีเพียงสององค์บนโลกมนุษย์องค์ที่หนึ่งประดิษฐานอยู่ที่วัดพระเขี้ยวแก้วกลางเมืองแคนดี้สาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาและองค์ที่สองประดิษฐานอยู่ณวัดหลิงกวงแห่งนี้ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายต้นไม้เงินต้นไม้ทองและดอกไม้ธูปเทียนแพที่โต๊ะหน้าแท่นบูชาหน้าสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธรูปสามองค์คือพระทีปังกรพุทธเจ้าพระศรีสักยมุนีพุทธเจ้าและพระเมตไตรยพุทธเจ้า จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะพระบรมสารีริกธาตุบรรพชิตจีนเจริญพระพุทธมนต์ ในการนี้ประธานพุทธสมาคมจีนถวายพระพุทธรูปพระไภสัชยคุรุไวทูรยประภาแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเจ้าอาวาสวัดหลิงกวงถวายประติมากรรมอเวโลกิเตศวรโพธิสัตว์แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จากนั้นทรงพระดำเนินเวียนขวารอบฐานองค์พระมหาเจดีย์ทอดพระเนตรภาพจำหลักไม้แสดงพุทธประวัติและพระอรหันต์ห้าร้อยพระองค์โดยเจ้าอาวาสวัดหลิงกวงนำเสด็จพร้อมถวายคำบรรยาย สำหรับพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระเขี้ยวแก้วที่วัดหลิงกวงรัฐบาลไทยเคยอัญเชิญไปประดิษฐานเป็นการชั่วคราวที่ประเทศไทยสองครั้งเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นการแสดงถึงความจริงใจและมิตรภาพที่แน่นแฟ้นของทั้งสองประเทศ โดยครั้งแรกในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบห้า พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประดิษฐานณพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม และครั้งที่สองประดิษฐานณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและในโอกาสฉลองครบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ไทยจีนซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน